สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบเจอกับหนูเล็กเช่นเดิมนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น แอดไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้เราอยู่กันนะคะในโซนรถครอบครัวนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก เจ็ด ที่นั่งนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้ในครอบครัวที่มีสมาชิกนะคะ ห้า ท่านขึ้นไปเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะที่ลูกค้าเห็นกันนะคะณตอนนี้นะคะ สีขาวๆแบบนี้บอกเลยว่าเป็นรถตามหามากๆนะเป็น Honda Mobilio นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส คันนี้นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะ ชุดแต่งแท้จากโรงงานนะคะ โปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ มีบริการจัดส่งรถสไลด์นะคะ ฟรีค่าบริการศูนย์บาทเลยนะ ส่งรถสไลด์ไปให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย
Mobilio คันนี้นะคะ เราเปิดราคาขายกันอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเลขไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน ต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่มองหารถกลับบ้านในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวดวงไฟนะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะสองเส้นแบบนี้เลยนะ ดวงไฟเป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ ลูกกลมๆใสๆนะสำหรับคันนี้โหสวยงามมากๆนะคะ คันนี้ได้เป็นในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ แล้วด้านล่างไฟตัดหมอกก็มีการตกแต่งด้วยโครเมียมแน่นๆแบบนี้ด้วยนะคะ กรอบของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำนะคะ สวยๆเลยนะ ชุดแต่งรอบคันเลยเป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานนะคะ ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปเลยนะคันนี้ นะสวยงามมากๆ ดูจากตาเปล่านะคะ แทบจะไม่เห็นริ้วรอยของรถคันนี้เลยนะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยมาสภาพเดิมนะคะ เราแค่มีการทำความสะอาดเท่านั้นเองนะ ไม่ได้แต่งแต้มสีใดๆทั้งสิ้นนะคะล้อแม็กก็ล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อตห้ารูนะ เป็นล้อแม็กสีดำปัดหน้าเงานะคะ สวยๆเลยนะ ได้เป็นยางมิชลินไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รหัสยางเป็นรหัส หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ด้วยกันนะ อ่ะในส่วนของตัวโช้คนะคะ ตัวโช้คเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีการแต่งแต้มสีให้เพื่อความสวยงามนะ แต่ไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวโช้คแต่อย่างใดนะคะ สีขาวมุกคันนี้นะคะ
คันนี้มองข้างก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ตัวกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวบอดี้นะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ซ่อนตรงกระจกแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะ กระจกบานแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มีสติกเกอร์ยืนยันนะ ตัวมือจับเปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ นี่ในส่วนของตัว ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตเขานะ มีมาให้รอบคันแน่นๆ เดี๋ยวให้ลูกค้าดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ part เดิมเลยนะ แล้วก็โอ้โหชุดแต่งนี่แบบสวยงามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามได้มานะคะ ได้เสามาหนึ่งอันนะ เสาวิทยุนะคะ คันนี้มีกล้องนะคะ จากโรงงานติดมาให้ด้วยนะคะ ตัวที่ปัดน้ำฝน ตัวไฟท้ายนะคะ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ ชุดแต่ง อาร์ เอส ตัวรุ่นของเขานะ อาร์ เอส ไอ วี Tech อยู่ตรงนี้นะคะ ไฟทับทิมมีมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีการตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งเส้นเลยนะ อันนี้ลักษณะท่อของเขา นี่ ส่องกันให้ดูถึงช่วงล่างเลยนะคะ ยางอะไหล่เขาอยู่ด้านล่างนี้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ไซส์เล็กๆแบบนี้พลาดไม่ได้เลยนะ ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงใช่รถคันนี้นะคะ ข้างนอกสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ภายในเป็นสีดำทั้งคันเลยนะ นี่ทั้งเบาะนะคะ แล้วก็ทั้งด้านในคอนโซลนะคะ สีดำหมดเลยนะคะ ฝาประตูเปิดมานะคะ ฝาประตูเดิมๆนะ จุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะ ขอบยางก็ยังใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวมือจับเนี่ยตกแต่งด้วยเป็นพลาสติกสีเทาๆนะ แผงควบคุมนะคะ กระจกก็จะอยู่ด้านขวามือ ปรับพับไฟฟ้าอยู่ด้านนี้นะคะ เซ็นทรัลล็อกต่างๆอยู่ด้านนี้ หัวน็อตเชื่อมบานประตูแน่นอนนะคะ หัวน็อตเดิมแท้จากโรงงานนะ คันนี้เข้ามาสภาพกริบมากนะคะลูกค้า ช่างแบบว่าแทบจะไม่ต้องทำอะไรกันเลยนะ part เดิมๆเลยนะ เบาะที่ได้ไปนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เดินด้ายตะเข็บสีดำคือดำทั้งคันนะคะ ภายในนะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันไป ตัวบริเวณคอนโซลเขาอะค่ะ จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะ คันนี้ได้หน้าจอไปด้วยนะคะ ได้กล้องหลังได้หน้าจอนะ แล้วก็แอร์เป็นแบบ manual นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้สองช่อง มือเบรกจะอยู่ด้านขวามือนะคะ ช่องนะคะสำหรับเสียบพวก เอช ดี เอ็ม ไอ ให้นะ power outlet มีให้พร้อมเลยนะคะอ่ะแต่ว่าเขาจะไม่มีที่พักแขนมาให้นะคะ ฝั่งคนขับด้านนี้เนาะจะปล่อยแบบโล่งๆแบบนี้ ช่องสำหรับเก็บเอกสาร อุปกรณ์อุปกรณ์คู่มือนะคะ มีอยู่ในกล่องให้พร้อมเลยนะ แอร์แบ็กมาอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะคะ แล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่งลูก เดี๋ยวเราไปดู เบาะนั่งนะคะ แถวที่สองกันบ้างนะ เบาะนั่งแถวที่สองโอ้โห กว้างขวางมากๆเลยนะ นั่งกันได้แบบสบายๆเลยนะคะ กับขับออกต่างจังหวัดได้นะ แล้วก็แถวที่สองเนี่ยเขามีแอร์แยกมาให้ด้วยนะคะ สามช่องแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ปรับระดับแอร์ได้ตามอัธยาศัยนะคะ บริเวณเพดานเนี่ยสูงโปร่งพอสมควรนะคะ ในส่วนของเบาะนั่งแถวที่สาม ก็พับปุ๊บ แล้วก็เด้งมาอย่างนี้เลยนะคะ พับเก็บเก้าอี้แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็แถวที่สามเนี่ย นั่งได้สองท่านนะคะ แต่ถ้าแถวที่สามเนี่ยแนะนำว่าให้ผู้โดยสารตัวเล็กนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเด็กหรือว่าอาจจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหน่อยเนาะ เพราะว่าแถวที่สามเนี่ยเวลาเรานั่งขาเราจะเหยียดได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะ มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำวางโทรศัพท์ให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เบาะแถวสองก็มีให้นะคะ ถือว่าเป็นรถครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งขนาดเล็กที่น่าใช้หนึ่งคันเลยนะ อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะสำหรับ Honda นะคะ Mobilio สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะ ตัวท็อปได้ตัวท็อปแบบนี้ไปเลย เปิดดูฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะ เปิดขึ้นมา ลูกค้าอาจจะเห็นพวก อยากยงอยากย้ายอะไรอย่างงี้ไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่ารถเราเนี่ยยังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียดแบบพร้อมส่งนะ อันนี้คือเราเก็บแค่ทำความสะอาดภายนอกให้ ถ้าเกิดว่าก่อนที่จะส่งมอบนะคะ รับรองว่ารถสะอาดเอี่ยม กริบแน่นอนนะคะ นี่ ด้านท้ายเนี่ยก็ แน่นอนนะคะ ท้ายเดิมๆ หัวน็อตเดิมนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะ อ่ะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ความน่าใช้นะคะ ของเจ้ารถคันนี้เนี่ย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะ ขอบยางนะคะ แน่นๆนะ ยังใช้ได้อีกยาวๆ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ รถปี สองพันสิบห้า ก็จริงนะ แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนรักรถนะคะ ตัวช่องใส่เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ เปิดออกมาเนี่ยก็จะมีพวกอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ให้ครบถ้วน ถาดรองยงรองยางอะไรมีให้ครบหมดเลยนะคะ ในส่วนสุดท้ายนะคะ ที่จะทำการรีวิวให้ลูกค้าดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเป็นเครื่อง Honda i-VTEC นะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ นี่ ห้องเครื่องนี่แบบสะอาดกิ๊บๆนะคะ แล้วก็ part เดิมๆเลยนะ
สวยงามนะคะ พวกแนวตะคงตะเข็บอะไรเนี่ยยังอยู่ชัดๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พวกน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ น็อตยึดฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะมอกยังคงอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตนเองนะคะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาเลยนะ ที่เบอร์เล็กเลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นัดวันเวลาเข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะ อาจจะดูผ่านกล้องผ่านวิดีโอเนี่ยอาจจะไม่ไม่หนักใจนะคะ เข้ามาดูรถเองได้ที่นี่เลย ตัวคานหน้าก็ตรงๆนะคะ ไม่คดไม่งอนะ part เดิมทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาชมนะคะรถ Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบห้า คันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีรายได้เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ก็สามารถออกรถคันนี้ได้คนเดียวเลยนะ ไม่ต้องหาผู้กู้ร่วมนะคะ หรือลูกค้าทำอาชีพอื่นนะคะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกๆอาชีพเลยนะ เพียงอาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาในการตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนนะคะ เท่านั้นเองนะ เอกสารครบไฟแนนซ์พร้อมนะคะ เตรียมจัดผลอนุมัติผ่านมีบริการรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านให้อีกด้วยฟรีค่าบริการจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ รีบได้รีบเลยนะ ที่สำคัญนะคะ ใครแจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กหนูเล็กแถมน้ำมันให้เลยฟรีๆนะคะ มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่พอแถมประกันฉุกเฉินให้นะคะ ลูกค้ามูลค่า ห้าพัน บาทอีกหนึ่งกรมธรรม์หนึ่งปีเต็มๆเลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อลูกค้าโทรเข้ามาติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าและสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้าจะมีรถอะไรสวยๆมารีวิวให้ลูกค้ารับชมกันนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ